ค่ะค่ะสวัสดีค่ะคุณหมอ
ครับสวัสดีครับ
ดิฉันมีมีลูกชายอายุสิบสี่ปีแล้วก็ลูกผู้หญิงอีกสองคนอีกสองคนนะคะ
ครับ
ครับ
ห่างกันสองสามปี
อือฮึ
คือเกิดเกิดว่าอ่าลูกชายเนี่ย เคยแอบดูคุณแม่อาบน้ำ
ครับ
ในห้องน้ำค่ะดิฉันก็เลยมีความกังวลว่าเอ๊ะลูกเราจะมีปัญหาอะไรหรือเปล่าเพราะว่า
อือฮึ
ก็ไม่เคยได้ยินนะคะว่าลูกลูกชายเนี่ยจะแอบมองคุณแม่อาบน้ำดิฉันอายุสี่สิบกว่าค่ะ
อืม
ครับฮะ
ค่ะแล้วก็ปกติลูกก็จะเป็นเด็กเรียนดีไม่เกเรเป็นเด็กมีเหตุผลเชื่อฟังดีอะค่ะ
คือความรู้สึกทางเพศของเด็กวัยรุ่นเนี่ยเป็นเรื่องแปลกใหม่สำหรับชีวิตเขาอะนะครับ เขาก็อย่างเด็กผู้ชายนี่ก็เริ่มเข้าวัยรุ่นประมาณอายุประมาณ
ค่ะ
สิบสาม สิบสี่ นะครับ
อืม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเอ่อเมื่อมันมีฮอร์โมนทางเพศขึ้นไปเนี่ยสมองมันก็มีความรู้สึกและความต้องการทางเพศนะครับ เพราะเพราะฉะนั้นในเมื่อเป็นสิ่งแปลกใหม่เด็กเด็กก็จะมีปัญหาบ้างในการปรับตัว
ค่ะ
ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นบางทีอย่างเด็กเด็กอาจจะรู้สึกอย่างเช่นว่าเอ่อเห็นยกทรงเห็นชุดชั้นในของคุณแม่หรือพี่สาวแล้วเกิดความรู้สึกตื่นเต้นทางเพศหรือว่าเห็นคุณแม่กำลังเปลี่ยนเสื้อผ้าหรือว่ามากกว่านั้นนะครับเห็นคุณแม่อาบน้ำก็อยากจะชำเลืองดูอะไรอย่างเงี้ยช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงที่เรายอมรับได้ว่าไม่ผิดปกติครับ
ค่ะ อ่าไม่ผิดปกตินะคะ
ถึง ฮะแม้ว่าจะเป็นพี่น้องหรือบุพการีมันเป็นช่วงของการปรับตัวของเขา
อืม
นะครับ
ค่ะ
คราวนี้ที่บอกว่าไม่ไม่ผิดปกตินี่อันดับแรกคือให้คุณแม่สบายใจก่อนว่าลูกเนี่ยเขากำลังปรับตัวนะครับเพราะฉะนั้นการปรับตัวของเขาเนี่ยเขาก็อาจจะ
ค่ะ ค่ะ
มีการตื่นเต้นหรือมีความสนใจในเรื่องเพศถึงแม้ว่าจะมาจากบุคคลซึ่งดูเหมือนกับเป็นบุพการีไม่น่าจะต้องเกิดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะค่ะ
แต่ว่าเด็กวัยรุ่นนี่ไม่เคยเห็นหรอกครับ สมมุติว่าเต้านมเนื้อขาวๆอะไรอย่างเงี้ยนะก็คนที่จะมีโอกาสเห็นก็ของคุณพ่อคุณแม่นั่นเองอะเนาะ
อืมคนใกล้ชิดใช่ใช่
ค่ะค่ะ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่ดีก็คือว่าเราก็เพียงแต่ว่า หนึ่งนะครับป้องกันไว้ก่อน ก็คือว่าผมจะเตือนคุณพ่อคุณแม่เสมอว่าพอลูกเข้าวัยรุ่นแล้วนะ เรื่องความเป็นส่วนตัวของคุณพ่อคุณแม่เองและของลูกเนี่ยต้องชัดเจนใช่ไหมฮะเพราะบางทีเนี่ยตอนเขาเล็กๆเนี่ยเราก็เปลี่ยนเสื้อผ้ากันในห้องเดียวกันอะไรเงี้ยเราก็ไม่ได้รู้สึกว่าเป็นเรื่องอะไรซึ่งก็ไม่เป็นไรจริงๆแต่ว่าพอถึงวัยรุ่นเนี่ยสิ่งเหล่านี้จะทำให้เขาตื่นเต้นทางเพศ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับ
ค่ะค่ะ
อ่าอันนี้ก็ก็เป็นตัวป้องกันไว้ก่อนนะ
อืม
ค่ะแล้ว
ครับ
อันที่สองครับ
ก็ดิ ค่ะ และดิฉันควรจะปฏิบัติตัวอย่างไรคะคุณหมอเช่นว่าเขามีน้องผู้หญิงอย่างเงี้ยค่ะมันมันก็อดไม่ได้ที่จะทำให้ระแวงแคลงใจแล้วก็กังวลไปถึงน้อง
จะ อ่า
อือฮึ
มากขึ้นเพราะว่าจากข่าวสารที่เราเคยเจอในหนังสือพิมพ์มันก็เคยมีเหตุการณ์ที่ไม่ควรจะเกิดเกิดขึ้นนะนะฮะ
อืม เกิดขึ้น
อ๋อ
อืม
คือจริงๆแล้วเนี่ยนะครับการที่เขามีความตื่นเต้นทางเพศและความสนใจทางเพศเนี่ยกับการที่เขามีความยับยั้งชั่งใจทางเพศอย่างเช่นไม่ข่มขืนคนอื่นอะไรเงี้ยนะครับมันเป็นคนละเรื่องกันเลยครับ
ค่ะ อ๋อคนละเรื่องเลยนะคะค่ะ
การฮะความยับยั้งชั่งใจทางเพศเนี่ยมันมันมามันมากับความยับยั้งชั่งใจในวิถีชีวิตทั้งหมดของเขา เด็กที่มีปัญหาในการยับยั้งชั่งใจทางเพศก็คือเด็กที่มีปัญหาในการยับยั้งชั่งใจในเรื่องอื่นอยู่แล้ว แล้วก็แสดงความก้าวร้าวรุนแรงกับคนอื่นรวมทั้งก้าวร้าวในเรื่องเพศเช่นการข่มขืนไม่ว่าจะคนในครอบครัวหรือคนนอกครอบครัวก็ตาม
ค่ะค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าถ้าลูกเราไม่ได้มีปัญหาในเรื่องของเติบโตมาในครอบครัวที่มีความผูกพันใกล้ชิดใช่ไหมครับเขารู้มีการรู้จักควบคุมอารมณ์ตัวเองเนี่ยสิ่งเหล่านี้ก็เป็นถือว่าเป็นพื้นฐานอยู่แล้วครับ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ในการที่จะควบคุมตัวเองเพราะฉะนั้นมันคงจะไม่ไม่ล่วงเกินมาทางนี้แต่แน่ๆก็คือว่าเราก็คงอย่างที่ผมบอกว่าเราก็คงไม่สร้างเงื่อนไขให้ลูกต้องมารู้สึกตื่นเต้นทางเพศกับบุคคลในครอบครัวแล้วเด็กก็จะรู้สึกผิดที่หลังนะครับ
ค่ะค่ะ ค่ะ
อืม
อันนี้ผมอยากเน้นด้วยว่าเด็กที่รู้สึกตื่นเต้นกับสิ่งที่เห็นในของบุคคลในครอบครัวเนี่ยเขาจะรู้สึกผิดด้วย
ค่ะ ค่ะ
เพราะมันไม่เป็นผลดีทั้งทั้งทั้งต่อตัวเขาเองด้วยนะครับ
ค่ะค่ะ ค่ะค่ะ
นะอย่าไปนึกแต่ว่าเอ๊ะทำไมลูกทำอย่างนั้นถึงทำงั้นแล้วเขาก็จะรู้สึกผิดด้วยครับเพราะฉะนั้นวิธีการป้องกันที่ดีที่สุดก็คืออ่าเราก็แยกห้องใช่ไหมฮะแล้วให้ลูกให้เด็กผู้หญิงเอง
ค่ะ ค่ะ
ที่จริงเด็กผู้หญิงเนี่ยจะต้องเด็กก่อนเด็กผู้ชายด้วยซ้ำนะครับก็คือตั้งแต่หกเจ็ดขวบเนี่ยเด็กผู้หญิงต้องรู้จักความเป็นส่วนตัวละ
อ๋อค่ะ
ใช่ไหมอย่างเด็กสองสามขวบแก้ผ้าเข้าอาบน้ำเราก็ไม่ว่าอะไร
ค่ะ
อืม
ค่ะค่ะ
แต่ว่าพอพอพอเข้ามัธยมเข้าประถมนี่ไม่ได้ละ นะเขาต้องเป็นเป็นเป็นส่วนตัวของเขาก็ต้องรู้จักว่าอวัยวะของเขาเป็นอวัยวะส่วนตัวที่เป็นอวัยวะของสงวนอะไรเงี้ยใช่ไหมครับ
ค่ะ
เอ่ออันนี้ก็จะช่วยทำให้เราก็ถือว่าเป็นการสอนลูกสาวไปในตัวไม่ใช่ไม่ใช่เป็นเพ่อระแวงลูกชาย
อืม
แต่ว่าลูกสาวก็ต้องเรียนรู้อย่างนี้
ค่ะค่ะ
ค่ะ
ค่ะต้องกราบขอบพระคุณคุณหมอมากเลยค่ะเพราะว่าอึดอัดใจมากมาสองสามเดือนแต่ไม่ทราบจะทำยัง้ไงดี
โอ
อ๋อ
ครับ
ครับ
ค่ะ
ขอบพระคุณมากนะคะ
ขอบคุณ
ค่ะ
ยินดี
คุณนิด
ค่ะขอให้
ครับ
นะครับ
รายการนี้อยู่คู่คนไทยไปชั่วฟ้าดินสลายเลยนะคะ ค่ะ
อ่าครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับคุณนิด